แล้วก็วันก่อนนี่มีข่าวมาจากจังหวัดมุกดาหาร เจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ ได้ตรวจยึดรถคอนเทนเนอร์ บรรทุกซากหมูมาจากสปป.ลาวนะฮะ 24,000 กิโลนะครับ แล้วปรากฏว่า พบว่าหมูล็อตนี้เนี่ย มีแหล่งผลิตอยู่ที่ประเทศรัสเซีย สั่งเข้ามา เขาบอกว่ามาจากทางเวียดนามแล้วก็เข้ามาสปป.ลาว แล้วจากนั้นก็ลักลอบเข้ามาประเทศไทย แล้วมาเจอด่านที่มุกดาหารซะก่อน ก็เลยอายัดเอาไว้นะครับ 24 ตันหรือ 20,000 กิโลนี่นะฮะ ล่าสุดครับ ต้องใช้วิธีทำลายทิ้งนะครับท่านผู้ฟังครับ ฝังไปเรียบร้อยครับ เมื่อวานเนี่ย เจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ของจังหวัดมุกดาหารและฝ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เขาทำการฝังกลบไปเรียบร้อยครับ โอ้โห เห็นในภาพข่าวเนี่ย คือก็ด้วยความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายเกี่ยวกับระเบียบต่างๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เรากำลังเผชิญกับปัญหาหมูแพงไง เห็นแล้วมันเสียดายอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเป็นระเบียบปฏิบัติ แล้วไหนจะมีความกังวลเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดด้วย มันต้องทำลายครับท่านผู้ฟังครับ รถแมคโครนี่ขุดดินขุดดินลงไปลึกๆ แล้วก็เอาซากหมูเหล่านี้ 20,000 กว่ากิโลเนี่ย ฝังกลบไปเลยอ่ะ แต่ใจหนึ่งก็นึกเสียดายเหมือนกันโหยเนี่ย เรากำลังจะกินหมูแพงอยู่เนี่ย ในขณะเดียวกันหมูไปจับมาได้เนี่ย ฝังทิ้งเลยอ่ะนะฮะอันนั้นที่มุกดาหารครับ